สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำสิบอันดับเกี่ยวกับตัวฉันนะครับ ก็ ยี่สิบอันดับเกี่ยวกับตัวฉันนะครับ ก็ไปเริ่มที่อันดับเอาแค่สิบพอแล้ว อันดับแรก ผมชอบแมว ผมอายุสิบขวบ อันที่สองนะครับ ผมอายุสิบขวบ อันที่สามผมอยู่โรงเรียนผดุงราษฎร์ สี่ผมชอบ ผมชอบทำกิจกรรมนะครับ ห้า ผมชอบแกล้งน้องอะไม่รู้เป็นไรชอบแกล้งน้อง หกชอบเล่นเกม เจ็ด ชอบแบบ ชอบ ไปไหนไปไหนก็ต้องไปกับเพื่อนนะครับ ก็ แปด ชอบรู้ว่าชอบอยากรู้เรื่องทำอาหารไม่รู้ผมเป็นไร ก็อยากทำอาหารนะครับ ก็ไม่เป็นไร อันดับที่เท่าไหร่นะ อันดับที่แปดเอ้ย อันดับที่เก้า ผม ชอบ ไม่ชอบล้างขวดนมนะครับ ก็ ผมไม่ชอบล้างขวดนมนะครับสิบ ผมไม่ชอบสัตว์ที่น่ากลัวครับ ไม่ชอบ อันนี้คือไม่ชอบ เสร็จแล้วนะครับสิบอันดับเกี่ยวกับตัวฉัน ถ้าใครไม่ทันก็คอมเมนต์บอกได้เพราะคลิปนี้ผมต้องทำเวลาไงครับ คลิปนี้แค่หนึ่งนาทีไม่เท่าไหร่นะครับหนึ่งนาทีสามสิบเอ็ดวิแล้วเนี่ยครับ ก็ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์ ไลค์ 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 ไลค์ยังไงเนี่ย ไลค์ subscribe กดแชร์ ก็อย่าลืมกด subscribe กันเยอะๆนะครับ วันหลังผมจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปให้เพื่อนต่อนะครับ ก็เป็นคลิปที่สองของผมนะครับ บ๊ายบาย